สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาป้ายยาและแจ้งตารางออกอากาศของซีรีส์จีนเรื่องใหม่ค่ะชื่อเรื่องว่าชุลมุนวุ่นรักเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์โรแมนติกแนวพ่อแม่ลูกค่ะเริ่มออกอากาศตอนแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าเราได้ดูไปแล้วค่ะเปิดเรื่องมาตอนแรกพระนางก็จูบกันเลยแล้วเรื่องนี้ก็น่ารักมากๆค่ะเป็นแบบใสๆกุ๊กกิ๊กดูแล้วยิ้มตามตลอดเลยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเฉิงมู่เจ้าของร้านขนมหวานค่ะเขามีบุคลิกที่เย็นชากับเจียงซือหานฟู้ดบล็อกเกอร์สาวที่เต็มไปด้วยความสดใส ซึ่งเมื่อ1 ปีก่อนเนี่ยสองคนนี้เคยจูบกันมาแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเจียงซือหานเมาก็เลยจำอะไรไม่ได้แต่เฉิงมู่นะคะยังคงจดจำเจียงซือหานได้แบบไม่มีวันลืมเลยค่ะและเมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยต้องมาแบกความรับผิดชอบในการดูแลเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะชื่อว่ารุ่ยรุ่ยเด็กคนนี้นะคะเป็นจุดเชื่อมโยงความสัมพันธ์แสนสุขของพวกเขาในรูปแบบครอบครัวค่ะ แต่ความรู้สึกระหว่างเฉิงมู่กับเจียงซือหานเนี่ยไม่ได้ราบรื่นค่ะถึงแม้ว่าต่างคนต่างก็ชอบกันเพราะว่าเฉิงมู่เนี่ยมีอาการโรคซึมเศร้าระยะเริ่มต้นค่ะและก็ยังคงลังเลกับความรู้สึกบางอย่างของตัวเองจึงทำให้เจียงซือหาเนี่ยอดรู้สึกไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยมีความจริงใจอยู่บ้างหรือไม่ค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบว่าพระนางช่วยกันเลี้ยงเด็กค่ะก็จะมีความอ่อนโยนโดยเฉพาะสายตาของพระเอกที่มองนางเอกเนี่ยอยากจะบอกว่าหวานเยิ้มสุดๆค่ะมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าชอบมากแค่ไหนแนะนำว่าทุกคนห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ โดยสามารถรับชมซับไทยได้ที่iQIYI และ TrueID ค่ะจะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันเลยสำหรับ iQIYI นะคะถ้าเป็นสมาชิก VIP สามารถรับชมได้วันละ2ตอนค่ะแต่ถ้าเป็นสมาชิกปกติที่ไม่เป็น VIP สามารถรับชมได้วันละ1ตอนเรื่องนี้มีทั้งหมด16ตอนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีกฝากติดตามด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ